อันนี้เปิดสวิตช์ อ่ะติดนะ
죽을 줄만 알았더니 장성주를 살려놨어요.
ครับสวัสดีครับช่างตา DIY นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมา ซ่อม แผงเครื่องซักผ้าของ lg นะครับ lg Direct ตรงนี้นะ นี่เนี่ยอาการเพื่อนช่างเนี่ยเขาได้ ซ่อมมาแล้วนะครับแต่ว่าซ่อม ไม่ผ่านนะครับ ก็มี ไอ ซี Switching ที โอ พี สองสี่สาม วาย เอ็น นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เพื่อนช่างเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวผมจะถอดออกมาวัดดูนะครับว่าช็อตหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยเพื่อนช่างทำไม่จบนะครับ จากตัวนี้เนี่ยไฟไม่เข้านะครับ เพื่อนช่างบอกว่า ลูกค้าใช้อยู่ๆดีๆก็ดับนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปริ้นสองหน้านะครับเราต้อง ดูด ให้หมดนะครับถึงจะดึงขึ้นได้
너 걱정할까봐 만나자는 거야. 내일 김비서라는 사람 만나는 거야. 그 사람 설득하면
เดี๋ยวเราเติมตะกั่วใหม่เข้าไปนะ
방법이 있을 것 같아.
해봐야지. 뭐라도 해야 되잖아.
정말 여기까지야.
장성주 같은 사람은 한 나라의 지도자가 되지 않아. 그건 누구보다 당신이 가장 잘 알고 있을 겁니다.
โอเค
당신만 포함 해 누가 어떻게 해야겠습니다.
너 죽이려 했지만 난 분노다. 그녀에겐 두 명 선수가 가치가 있어. 그게 뭔 줄 아냐? 바로 충성심이다. 그건 총리 물고시는 모든 요원들도 마찬가지야.
장성주 같은 사람이 과연 그럴까요?
อ่ะไอ
뭐라면
ซี ขาหักไปแล้วไม่เป็นไร
나를 보지 않았을 거야.
충성심. 그게 그렇게 대단하다면 맨날 살리는 내가 좀 불쌍했습니다.
เดี๋ยวจะเราจะมาวัดดูว่าเสียเปล่านะครับ
일종의 폐지라고 생각해. 이 얘기는 나중에 할 테니까 쓸데없는 생각 말고 수술이나 잘 하도록 해. 예, 장성주. 예, 총장님. 뭐 어떻게 알겠습니다. 예, 뭐 내가 못했구만. 내가 내일 총리 병문안을 가려고 하는데. 내일? 예, 총리가 입원하는데 내가 가만히 있으면 안 되죠. 예, 알겠습니다. 만화 제안하구만 그냥.
เดี๋ยวเรามาวัดดูโอห์มขาเจ็ดกับขาสี่นะครับ ว่าช็อตถึงกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราตั้งมิเตอร์เป็นความต่อเนื่องนะครับ เป็นเสียง ตัวนี้เนี่ยขาเจ็ด ตัวนี้เนี่ยขาสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่
설마 남자가 약자를 보고 세상을 지배하는 자유의 이치 무슨 우매한 뇌 조직이 자기 마음에서 무슨
ตอนนี้เนี่ยขาสี่เขามีโอห์มขึ้นนะครับ
여기서 이기려면 이따위 지심이 아니라 걔들.
지금 확실히 당근을 이런 화장실에서
ไอ ซี เราจะใช้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราวัด Component Tester นะครับ
남북 정상회담
ขาเจ็ด ขาสี่ อ่า ขาเจ็ดกับขาสี่ ถ้าวัดเป็นตัว L แบบนี้ โอเค ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อขานะครับ ตัวนี้ เราจะใช้อะไรของตัวเดิมของเพื่อนช่างนะครับ
그렇지 않으면 당신 뜻대로
เสียงก็อาจจะเบาหน่อยนะครับ
그렇게 되나?
말을 달리게 하려면 당근과 채찍이 필요하다고 들었어요. 당신 장난
ส่วนตัวเดิมเนี่ยช็อตเลยนะครับ
더는 현 밖으로 움직일 수 없습니다.
채찍이 듣지 않으면 당근을 써라.
어머니를 돌려주는 게 감시라는 건 당신이 알아서
대통령
명선생님, 지금 앞으로 그 사람을
ต่อขาต้องระวังนะครับ เดี๋ยวตะกั่วเข้าไปช็อตกันนะครับ เพราะว่าขาเขาชิดกันมากนะ
대통령이 온다고요? 그러니 누 총리 모셔 올 많이 많아. 총리 수술팀 보좌관 스물 명도 준비해. 야, 이럴 때는 대통령 만나가지고 악수 한번 해. 당연히 하고. 만나면 무조건 처음부터 칭찬하지.
หัวแรงเราปรับไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ
어.
집에 좀 들러.
무슨 일인데?
어머니 와 계셔?
โอเค เมื่อกี้ผมถอดออกมาแล้วขาหักนะครับ ต้องระวัง
엄마.
ใช้ไม่ได้แล้วตัวนี้ขาหักนะครับ ไม่รู้ บอบบางมาก เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ดีกว่า ขาหักสั้นกุดไปเลยนะครับ ตัวนี้ทิ้งได้เลยเดี๋ยวเราใช้ตัวใหม่กันดีกว่า อ่า นี่นะครับ ตัวใหม่อยู่นี่
잘 먹겠습니다.
นี่นะครับต้องระวังนะครับ การดัดงอขา
엄마 생일이에요. 제 여자친구.
ต้องค่อยๆเบาๆนะครับ
여자친구.
예쁘죠?
예뻐. 어머니도 고우세요.
그럼 누가 뭔데?
เราก็ลองไปเช็คดูกับปริ้น ว่าเขาเข้าได้หรือเปล่า ขาตรงกันหรือเปล่า เวลาเราประกอบเนี่ยจะได้ไม่ต้อง ดัดขานะครับเดี๋ยวหัก โอเค ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาขูดขานิดหนึ่งนะครับ ขูดให้คราบออกไซด์เขาออกไป จะได้บัดกรีติดง่ายนะครับ
나중에 봐요.
แต่เขาก็จะเคลือบดีบุกมาแล้วครับ ตัวนี้
대통령을 만나겠다며.
좋은 기회잖아.
ซิลิโคนผมหาไม่เจอนะครับ
대통령한테 장성주 만나고
ผมจะไม่ทานะ
너한테 받을 수 있어.
장성주 사람들이 지켜볼 거야. 대통령 경호원들까지 있을 텐데 만날 수 있겠어?
날 감시하는 사람은 어떻게든 해볼게. 대신 넌 돈까지 좀 선택해줘.
오 선생님을?
대통령을 만나려면 별거리 돈이 필요해.
การขันน็อต ไอ ซี เนี่ยผมจะใช้ไขควง torque นะครับ
아무 시간에
ใช้ไขควง torque ปรับไปที่
하신 말씀 있으시면
แปด นิวตันเมตรนะครับ
바꾸시는 사람이 있어서 대표님 박 선생 아닙니까? 박 선생 예, 내 심장을 고쳐주면서
ไอ้ศูนย์จุดแปด นะครับ โทษที
얼굴 한번 말하지 않겠어요?
ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด
대통령님 수술을 했습니다.
การ
당신 수술 기껏
ขัน torque ที่
잘
ตรงแม่นยำเนี่ย
그런가요?
จะทำให้ ไอ ซี แนบสนิทนะครับ
그럼 병원이나 좀
แล้วก็ไม่เกิดช่องว่างนะครับ เป็นการถ่ายเทความร้อนที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ
날 만서 이야기가 전하지.
อ่ะ
예. 아니, 괜히 만나서 죽은
โอเค เรามาใส่กัน
전화 지됩니다. 알겠습니다.
ผมก็มองไม่ค่อยเห็น ไฟก็ไม่ค่อยสว่าง อ่ะเขาติดซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวผมเอาซิลิโคนด้านข้างนี้ออกนิดนึงนะโอเคก็ต้องค่อยๆเอาลงทีละขานะครับ
말 그게 뭐지? 죄송합니다. 나도 뭐 있어.
대통령을 만나는 것도 있습니다. 다른 사람들은 다시 대통령을 만날 기회가 있을까요? 부탁드릴게요. 중요해요. 대체 무슨 일이에요? 절대 비밀이에요.
อ่ะโอเคก็กดลงเบาๆอ่ะมีบางขาที่ยังไม่เข้านะครับ
여기가 어디 건가요?
한번 살펴보시죠.
โอเค กดลงเบาๆ ยกซ้ายยกขวา
박훈입니다. 대통령, 우리 총리를 수술할 분이시죠. 드릴 말씀 있습니다. 나한테요?
อ่ะโอเค
대통령께만 드릴 말씀. 그거 곤란한데 무슨 일이에요? 아, 괜찮으니까 말해보세요. 알겠습니다.
ก็บัดกรีกันไปเลยนะครับ
전 총리 수술. 아, 안녕 계십니까?
บัดกรีเนี่ยเติมตะกั่วให้ไปติดลายด้านล่างด้วยนะครับ
아, 고생 많이 하셨네요. 이번엔 정말 바쁘네요.
บัดกรีอย่าอย่าเป็นการพอกตะกั่วนะครับ
아, 이 경우를 해결.
เราต้องบัดกรีให้มันซึม
그렇군요.
เข้าไปทุกขานะครับ
아무튼 우리 총리님 잘 부탁합니다.
เนี่ยตะกั่วเต็มชั้นบนและชั้นล่างเลยนะ
죄송합니다.
ถ้า ไอ ซี ตัวนี้ช็อตเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์ส่วนควบของมันเสียด้วยทุกครั้งเลยนะครับ ก็จะเป็น อาร์ หกสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ อาร์ หกสิบเจ็ด เป็นตัวรับไฟ ไฟบวกมาแล้วก็เข้าขาขาเดินของ ไอ ซี นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น R field นะครับ เดี๋ยวผมฉีดน้ำยาก่อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะตรงรูนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ารูเปล่า เป็นเดือยของซิงค์นะครับ ผมตัดออกไปแล้วนะ โอเค ให้เราเช็ค อาร์ หกสิบเจ็ด แล้วก็ Zener Diode ตรงนี้ผมมองไม่เห็นเบอร์นะ แซด ดี หกสิบหก นะครับ แซด ดี หกสิบหก ตรงนี้เนี่ยมันชอบช็อตด้วยนะ เราต้องมาเช็คดูทีหนึ่ง นะเดี๋ยวเราวัดดู อันนี้เราตั้งเป็นวัดโอห์มนะครับ ตั้งเป็นวัดความต่อเนื่อง เราก็จะวัดดู อาร์ หกสิบเจ็ด อาร์ หกสิบเจ็ด ขาด โอเค ส่วน Zener Diode ช็อตหรือเปล่านะครับ อ่าไม่ขึ้นนะครับ เราดู component component มีนะครับ ต้องเป็นตัว L แบบนี้นะ โอเค Zener Diode ไม่ช็อตนะครับ ขาดแต่ตัว R R field ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหามาใส่ก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมได้ R
จะฟังคำแนะนำจากคน
ตัวเล็ก สามสิบเก้า โอห์มมานะครับ
อ่ะโทรหาคุณไพบูลย์ดีกว่ามันได้หลากหลาย
เดี๋ยวผมจะใส่
เราไม่สะดวก
ตัวค่อนข้างเล็ก
ทนายเดชาฮะคือเมื่อวานไลฟ์ไปครั้งหนึ่งก็ว่าแรงวันนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วคนจับผิดว่าทำภาพเลียนแบบกันทนายเดชามาไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง ว่าหมอเกศเขามีความประสงค์จะปิดวาจาไง คือวันนี้ที่ไปรัฐสภาเนี่ยไปรุมตอมคุณหมอเอ้า ใช้คำว่ารุมตอม เขาก็ไม่สะดวกใจไง
อืม โอเค อันนี้ตั้งเป็นย่าน ห้าร้อย โอห์มนะครับ โอเค สามสิบเก้า โอห์มนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเทสกัน
เอาแต่ที่จะเป็นประเด็นก็คือสิ่งที่ทนายไลฟ์เมื่อวานเพราะไปบอกว่าคือตั้งแต่ทำคดีมายังไม่เคยเจอลูกความรายไหนไปเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเยอะขนาดนี้เลยโคตรฮานี่คุณหมอเกศเขาเล่นไม่ธรรมดาบอกให้ลาออกก็ไม่ออกบอกได้คะแนนสูงสุดเป็นฟลุก
เดี๋ยวเราประกอบบอร์ดด้านหลังนะครับ โอเคไม่ต้องประกอบก็ได้ เดี๋ยวเราเสียบซ็อกเก็ตไปเลย บอร์ดหน้า ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมหาปลั๊กก่อน
ตรไม่ใช่
อ่ะผมต่อ ปลั๊กแล้วเดี๋ยวมาเสียบปลั๊กกันนะครับ อันนี้ผมไม่มีหลอดไฟถ่วงนะครับถ้าระเบิดก็ระเบิดไปเลยนะ
แต่จะไม่ได้และได้ค่าตอบแทนอะไรเลยด้วย ตามระเบียบรัฐสภาเนี่ยได้ค่าตอบแทน หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับตำแหน่งที่ปรึกษากรรมาธิการหมอเกียรติดำรงตำแหน่งเจ็ดเดือนค่ะหนึ่งตุลาหกสี่พ้นหนึ่งพฤษภาหกห้า
จุ๊บ อ่ะแล้วกด power on
ห้ากกตรทุ่งสองห้องได้เลยอีกตำแหน่งหนึ่ง ที่ปรึกษากตตรสนทุ่งสองห้องนี่แหละแม่ ประธานกตตรทุ่งสองห้องคุณสลันรัตน์เจนจา
เสียงเครื่องไอเสียงรีเลย์ทำงานแล้วนะครับ
ภรรยาของคุณศิระไง ปรากฏว่ามาดามนี้ก็ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าใช่แต่งตั้ง
แต่ว่าส่วนหน้าจอไม่ติดนะครับ
สามารถแล้วหมอเกียรติเคยเป็นที่ปรึกษา
เกิดอะไรขึ้น
การกฎหมายไงชุดไหนก็ชุดที่คุณศิระตั้งตะกี้นี้ก็เลยตั้งมาเป็นที่ปรึกษากตตรทุ่งสองห้อง อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะที่ปรึกษาเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะกรรมาธิการติดตามการดำเนินการตามนโยบายรัฐมนตรีแรงงาน ก็คือ
นี่นะครับหน้าจอเขาไม่ติดนะ
การรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน อย่างนี้คุณอารีเนี่ยเป็นเลขาธิการของรัฐมนตรีพิพัฒน์
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป
너조차도 어쩔 수 없지 않겠다.
ครับก็หลังจากที่ได้ไล่วงจรไปแล้วเนี่ย
그럼 그거는 모든 게 끝이다.
ก็พบว่า มันจะมี
예전에 우리 주임님이 그런 말을 합디다.
R
경찰은 도둑놈 잘 잡으면 되고
ตัวที่ทำหน้าที่เอาไว้โหลดไฟนะครับ
미안하지만 너도 도둑 놈
โหลดไฟจาก
딱 그만큼만 해야겠어.
ไฟสามร้อยโวลต์ โหลดให้เป็นไฟต่ำนะครับ
어지간히 나쁜 짓을 많이 하셨어.
เพื่อที่จะ
어떻게 당신 살려달라는 사람을 없을 까?
ให้ไปเข้าคำสั่ง ขา ซี พี ยู ซี พี ยู ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยจะรับคำสั่งเป็นไฟสามโวลต์นะครับ
방해나 하지 마셔.
ก็ อันนี้ผมคอม อาร์ หนึ่งร้อย เค ไว้นะครับ ก็แล้วด้านนี้เนี่ยเขาจะมี R อยู่หนึ่งตัวนะครับ
총비서라고
ผมมองไม่เห็นสีนะ เอาเป็นว่าเขาจะ
보내겠습니다.
drop ไฟ สี่ร้อย ตรงนี้เนี่ยเป็นไฟ สองจุดห้า ถึง สาม โวลต์นะครับ เพื่อให้ ซี พี ยู เขารับรู้ ว่ามีไฟตรงนี้มา
선택을
แล้วเขาจะไม่ไม่ตัด
지켜보시오.
รีเลย์เหมือนอาการที่ผ่านมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ on เครื่องแล้วก็จะวัดให้ดูเลยนะ
스스 로 시작 했다. 예, 대통령님.
นี่เสียบปลั๊ก โอเค ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เปิด อ่า เปิดติดนะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะฟ้อง pressure switch นะครับ เพราะว่า pressure switch ผมไม่ใส่
해당 근처에 그 심실 중첩 하나 답이 셋이야.
เดี๋ยวเรามาวัดดูกัน
그게 좀 까다로웠어.
โอเค
내가 괜히 세이버를 성공시킨 게 아니야.
สายลบเนี่ยเราจะคีบกาวไว้นะครับ คีบกาวไว้เดี๋ยวผมจะมาวัด ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นกาวนะครับ กาว อ๋อผมจิ้มผิดโทษทีตรงนี้กาว
아무래도 충분히 일어나실
ตรงนี้จะเป็นไฟบวกจากบิดไดโอด จะเป็นไฟ ไฟสามร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ผ่าน R ลงมา ตอนนี้ผ่าน R ห้าสิบ เค เหลือสองร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ ส่วนผ่าน R อีก ห้าสิบ เค
이제 제일 까다로운 부분 남았어.
เหลือสองร้อยสี่สิบสอง แล้วก็จะมีผ่าน R อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเหลือ สองจุดห้า โวลต์นะครับ เพื่อไปเข้า ซี พี ยู ให้ออนค้างไว้นะครับ ไม่ตัดการทำงานนะครับ ก็เอาเป็นว่าบอร์ดนี้เนี่ยผมก็ไล่มึนอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลติดต่อ
이건 어째
สามารถ
모두
ติดต่อการซ่อมบอร์ด
바쁜 저 친구
เข้ามาได้นะครับ
무슨
หรือว่าจะปรึกษา
승신
หารือยังไงก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับ
제 미래수를 원했지만
โอเคคลิปหน้า
막 상 수술 성공하고 나니까
เราจะซ่อมอะไรเนี่ย
마누라가 있잖아.
ติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ช่าง Tha DIY ครับ สู้ๆทุกท่าน